ในหมู่บ้านเล็กๆ ชายทุ่งนาข้าวอันอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านเรียกขานสถานที่แห่งนี้ว่า ทุ่งทอง เพราะเมื่อยามพระอาทิตย์ตกดิน แสงสีทองจะทอประกายทั่วท้องทุ่งราวกับผืนทองคำ แม้หมู่บ้านจะเงียบสงบ แต่ชีวิตของชาวบ้านเต็มไปด้วยการต่อสู้และความหวัง ณ ที่แห่งนี้มีหญิงสาวเร่ร่อนนามว่า ดาว เป็นผู้ไร้ญาติขาดมิตร ดาวเติบโตมาในเพิงพักหลังเล็กๆข้างคันนา พ่อแม่ของเธอจากไปตั้งแต่เธอยังเด็ก เหลือเพียงมรดกชิ้นเดียวคือสร้อยทองคำเส้นเล็กที่แม่มอบให้ก่อนสิ้นใจ ดาวเก็บสร้อยนั้นไว้ราวกับเป็นดวงใจ เธอเดินทางจากหมู่บ้านหนึ่งสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง รับจ้างทุกอย่างตั้งแต่เก็บผัก ซักผ้า ไปจนถึงช่วยงานในงานวัด ความยากจนมิอาจทำลายจิตใจที่เข้มแข็งของเธอได้ ดาวเชื่อเสมอว่าความขยันและความซื่อสัตย์จะนำพาเธอสู่ชีวิตที่ดีกว่า คติที่แม่เคยสอนคือ ทองแท้ย่อมส่องแสงได้ด้วยตัวเอง ยังคงดังก้องในใจของดาว วันหนึ่ง ขณะที่ดาวกำลังเก็บผักในท้องนา เธอสะดุดเข้ากับโถดินเก่าๆที่ฝังอยู่ในดิน เมื่อเปิดดูข้างใน เธอพบเหรียญทองคำโบราณหลายเหรียญ แทนที่จะรีบนำไปขาย ดาวเลือกที่จะนำโถนั้นไปมอบให้ผู้ใหญ่บ้าน เธอเชื่อว่าสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนย่อมนำพาความเดือดร้อนมาในภายหลัง ผู้ใหญ่บ้านประทับใจในความซื่อสัตย์ของเธอ จึงมอบเหรียญทองคำบางส่วนให้เป็นรางวัล ดาวนำเหรียญเหล่านั้นไปฝากไว้กับพ่อค้าทองในเมือง และเริ่มต้นค้าขายเล็กๆ โดยซื้อของจากชาวบ้านมาขายต่อในตลาด ด้วยความขยันและความฉลาด ดาวค่อยๆสร้างตัวจากพ่อค้าตลาดนัดสู่เจ้าของร้านทองเล็กๆในเมือง ร้านของเธอชื่อ แสงทอง สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่า ความดีและความพยายามจะส่องแสงได้ด้วยตัวเอง เธอไม่เพียงค้าขายทองคำเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน ด้วยการให้ยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ย หรือมอบอาหารให้เด็กกำพร้า ความมีน้ำใจของดาวทำให้ชื่อเสียงของเธอดังไปทั่วเมือง ชาวบ้านต่างยกย่องว่าเธอคือ ดาวเร่ร่อนที่ส่องแสงเจิดจรัส เมื่อชื่อเสียงของดาวดังขึ้น ผู้ชายมากหน้าหลายตาก็เริ่มเข้ามาในชีวิตของเธอ บ้างเป็นพ่อค้าจากเมืองใหญ่ บ้างเป็นลูกชายเศรษฐี บ้างเป็นนักเดินทางที่ได้ยินกิตติศัพท์ของเธอ ทุกคนล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือหวังแต่งงานกับดาวเพื่อครอบครองร้านทองและความมั่งคั่งของเธอ พวกเขานำของขวัญราคาแพงมาให้ บ้างมอบผ้าไหม บ้างมอบเครื่องประดับ แต่ดาวไม่เคยสนใจ เธอมองเห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มหวานและคำพูดประจบของพวกเขา ดาวเชื่อว่าความรักที่แท้จริงต้องมาจากใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความโลภหรือความอยากได้ วันหนึ่ง ชายรูปงามจากเมืองหลวงเดินทางมาถึงร้านแสงทอง เขานำเสนอตัวว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และสัญญาว่าจะพาดาวไปใช้ชีวิตหรูหราในเมืองใหญ่ เขาคล้องสร้อยทองคำฝังเพชรให้เธอ และบอกว่าเธอสมควรได้สิ่งที่ดีกว่าการอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ดาวยิ้มและคืนสร้อยนั้นให้เขา เธอบอกเพียงว่าทองคำที่แท้จริงไม่ต้องการเพชรมาประดับ เพราะมันมีค่าในตัวเอง ชายหนุ่มโกรธและจากไป โดยทิ้งคำพูดว่าเธอจะเสียใจที่ปฏิเสธเขา แต่ดาวไม่เคยเสียใจ เธอรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากทรัพย์สินหรือคำเยินยอ กาลเวลาผ่านไป ร้านแสงทองเติบโตเป็นที่รู้จักไปทั่วภูมิภาค ดาวกลายเป็นสตรีที่มั่งคั่งและเป็นที่รักของทุกคน เธอสร้างโรงเรียนให้เด็กยากจน สร้างโรงพยาบาลเล็กๆให้ชาวบ้าน และยังคงใช้ชีวิตอย่างสมถะ เธอไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เธอยังคงสวมสร้อยคอทองคำเส้นเล็กที่แม่มอบให้ เป็นเครื่องเตือนใจว่าเธอมาจากไหน และอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิต ในคืนหนึ่ง ขณะที่ดาวนั่งมองท้องทุ่งจากระเบียงร้าน เธอนึกถึงคำสอนของแม่ ทองแท้ย่อมส่องแสงได้ด้วยตัวเอง เธอยิ้มให้กับตัวเอง รู้สึกขอบคุณที่ไม่เคยยอมให้ความโลภหรือคำหวานลวงของผู้อื่นมาทำให้เธอหลงทาง ดาวตระหนักว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือหัวใจที่เข้มแข็ง ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และความรักที่เธอมอบให้ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความมั่งคั่งและความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากทรัพย์สินหรือชื่อเสียง แต่มาจากความดีงามในจิตใจ ความขยัน และความซื่อสัตย์ของตัวเอง ไม่ว่าชีวิตจะเริ่มจากจุดใด หากยึดมั่นในคุณงามความดี ย่อมส่องแสงได้ดั่งทองคำแท้ และความรักที่บริสุทธิ์จะมาถึงเมื่อถึงเวลา โดยไม่ต้องแสวงหาหรือเร่งรีบ ดั่งดาวเร่ร่อนที่กลายเป็นตำนานแห่งทุ่งทอง ผู้ส่องแสงด้วยใจที่มั่นคงและไม่เคยหวั่นไหว